สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปแบบว่า หาแบบฝึกใน YouTube นะครับ เพื่อฝึกแล้วก็มาดูว่า ตั้งแต่วิธีการหานะครับ การแกะแล้วก็การฝึกแล้วก็แนวคิดในการฝึก รวมถึงว่าฝึกสัก 5 นาทีเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ในสไตล์ของผมเองโอเค เดี๋ยววันนี้ผมอยากจะลองฝึกพวกลูกแบบ ฟิวชั่นนะครับฟิวชั่นผมว่า search หาใน YouTube นะครับ Fusion Fusion Lick Guitar Lesson ลองดูนะครับ แล้วเราก็นั่งหาดู Lick Lesson ของ Martin Miller นะครับ
The be break for you UW prime to more of have fun with it. Here's the lick slow.
โอเค tapping ฮะ ตกที่ช่องน่าจะ 7 นะครับ แล้วก็ tap ที่ช่อง 12 นะครับ ข้ามสายมา ตัวนี้น่าจะเป็นคอร์ด E minor ใช่จริงด้วย รุ่นนี้ผมเคยเล่นมาก่อนละนะครับ แล้วก็สไลด์มาที่ ตัวนี้เป็นคอร์ด G คอร์ด G เอาใหม่ นี่ รุ่นนี้ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็ ผมจะทำการซ้อมนะครับ โดยการเล่นซ้ำๆในจุดที่ต้องข้ามสายก่อนนะครับ ต้องข้ามสายก่อน เนี่ยลองเล่นไปกลับดูด้วยนะครับ ประมาณนี้ลองทวนอีกรอบหนึ่งตั้งแต่แรก ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้คือตอนนี้ผมยังไม่เปิด metronome นะครับเพราะว่าผมต้องการเอาช่องให้มันได้ก่อน ยาวแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ต้องไง ช้าๆนะ เนื้อ น่าจะเป็น อันนี้มันเป็น arpeggio ที่พวกนี้รูปพวกนี้ผมรู้อยู่แล้วว่า มันเป็น basic อยู่แล้วนะ เนี่ย C G minor 7 G major 7 arpeggio จาก basic ที่เราเคยฝึกมาอยู่แล้ว เวลาเขาเอามาต่อกันอ่ะเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น เอาใหม่นะครับ ตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองเล่นทวนรอบหนึ่งนะครับภาษา เสร็จแล้วเราก็ลองฝึกกับ metronome นะครับ เปิด metronome ผมก็ใช้โปรแกรม ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเปิดไปที่120นะครับ120 ประมาณนี้นะครับ ลองเปลี่ยนพยางค์ดูบ้างนะครับ ลองเป็น4พยางค์ สี่พยางค์ผมงงละ1 1 2 3 4 1 2 3 4ประมาณนี้ครับดีแต่ว่าแนะนำตอนแรกเนี่ยผมแนะนำให้เล่นแบบว่า2พยางค์ไปจนชินก่อนนะครับ สัก กำหนดไว้สักนาทีหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวลอง1นาทีนะครับ ผมกำหนดรอบเป็น1นาทีใน Metronome โปรแกรม Metronome ผมเนี่ยสามารถที่จะกำหนด รอบได้นะครับว่าจะให้เป็น กี่นาที เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ฟรี Metronome ประมาณนี้นะครับ เปิดโปรแกรม Metronome ให้ดูก่อนทำไมมันเหลือแค่นี้ล่ะ <laughs> โอเค นี่คือรูปร่างของ Metronome นะครับ ชื่อว่าPro Metronome นะครับ ไม่ใช่ Pro Metronome สิ อยู่ในเว็บที่ขึ้นอยู่เนี่ย เว็บ Tab Guitar Lesson เนี่ยนะครับ ผมก็กำหนดไว้1นาทีนะครับ แล้วก็ เริ่มได้เลยนะครับ
Finished. Now visit www.tabguitarlessons.com.
โอเค1นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาลองวิเคราะห์ดูว่าถ้าเป็นในคีย์อื่นเนี่ยจะเป็นไงบ้างนะครับคีย์ C คีย์ C ก็คือเมื่อกี้มันอยู่ใน E minor ใช่ไหม คีย์ C ผมก็ลองดูที่ C minor ลองซ้อมๆดูก่อน ประมาณนี้นะครับ เราก็จำระยะห่างมันไว้เราตบท่อนนี้ปุ๊บเราแท็บมาอีก2ช่องตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันจะแท็บลงไปเลย แล้วก็ตำแหน่งนิ้วก้อยตัวนี้คือตำแหน่งนิ้วชี้ต่อมา ตัวนี้แท็บเลื่อนมา1ช่อง เนี่ย ประมาณนี้ ช้าๆนะครับ เหมือนเดิมก็ซ้อมกับ metronome เหมือนเดิมนะครับแต่ผมจะลองเปลี่ยนคีย์ให้ก่อนครับไป A minor ลองดู ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าเกือบจำได้แล้วแหละนะครับเสร็จแล้วผมก็ลอง เอามาใช้ดูแต่จริงๆแล้วถ้ายังฝึกไม่ได้เนี่ยก็จะใช้เวลาในการจับ metronome นานกว่านี้บางลูกอาจจะจับทั้งวันเลยก็ได้นะครับผมก็ลองดูเอาเป็นE minor backing track นะครับ สุ่มดูนะครับแล้วก็ลองดูว่าเราสามารถนำลูกที่เราเล่นเนี่ยมาใช้ได้ไหม ลองดูอันแรกเลยผมไม่รู้ว่า จับ timing ก่อนนะ เนี่ย <laughs> เร็วไปเร็วไป ก็ลองเล่นแบบเอาลูกบางท่อนมาลองเล่นดูท่อนนี้เล่น ประมาณนี้ เอาลูกมาแตกออกนะครับเป็นบางท่อนนะ เห็นไหมมันจะอยู่ในลูกเดิมแหละแต่ว่าผมลำดับในการเล่นใหม่ไง เนี่ยประมาณนี้มันก็จะทำให้เรามีลูกที่ใช้ไว้เล่นได้หลากหลายมากนะครับก็วิเคราะห์ดูนะครับ ก็อันนี้คือไม่ tapping ฮะเอาลูกที่เราใช้มือซ้ายเล่นเนี่ย เอามาเล่นมือซ้ายอย่างเดียว เนี่ยเอาผสมกัน เนี่ย ลูกนี้ก็คือลูกที่เราเล่นอย่างเงี้ย ผมก็เอา tapping มาที่มือ เอามาสไลด์กับผสมกับตัวนี้ แต่ว่าการเล่นลักษณะแบบนี้คือข้อแม้ก็คือความคล่องตัวนะครับความคล่องตัวของการเล่นคุณก็ต้องมีก่อนความแม่นยำในการเล่นอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับถึงฝึกลักษณะแบบนี้ได้แต่ถ้าเป็นมือใหม่หัดเล่นจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้ฝึก metronome จับยาวๆไปก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าใจในเรื่องของสัดส่วน timing ต่างๆนะครับก็ยังไม่ต้องแตกประยุกต์มาเล่นให้มันหลากหลายอย่างนี้ได้นะครับเห็นว่าลูกเดียวที่ผมแกะ ของมาร์ตินเล่นเมื่อกี้เนี่ยลูกหลักก็คือ main ตัวนี้ ผมสามารถแตกออกได้นะครับ แตกออกได้เป็นลูกต่างๆนะครับ อย่างเช่นผมเล่นตัวนี้ พูดถึงว่าถ้าเรามี basic ในเรื่องของ tapping อยู่แล้วเนี่ย พอเรียนรู้ลักษณะของ ตำแหน่งการใช้งานเนี่ย มันก็สามารถที่จะมาจัดเรียงใหม่ได้ ผมก็แค่เล่นตัวนี้ แล้วก็เล่นย้อนขึ้นไปคืน แล้วก็เล่นมาข้างล่าง แล้วก็เล่นย้อนขึ้นไปคืน ลูกเดียวนะครับ ทีนี้ผมลองสร้างลูกใหม่อีก เนี่ย ได้ลูกที่2แล้วนะครับ ต่อไป ตอนนี้เปลี่ยนแค่ลักษณะ tapping เท่านั้นเอง แล้วก็เปลี่ยนวิธีการ tapping เป็น ตบ tap เกี่ยว ประมาณนี้ครับ ที่เหลือคือ ซ้อมให้มันมีความแม่นยำมากขึ้นแล้วก็สะอาดมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ลองเล่นดู จำตำแหน่งช่องให้ได้ นะครับ ว่าเฮ้ยเราเล่น เนี่ย ผมก็มองเห็นแล้วว่าเฮ้ยมีโน้ตตัวนี้ ที่เราเล่นได้ รุ่นที่ผมเล่นบ่อยนะครับ ผมก็เลยจำได้นะครับ แล้วก็ Arpeggio ตัวนี้ คอร์ด D นั่นเองฮะ ได้หมดนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับว่าเป็นไงว่าเวลาที่เราศึกษา อะไรก็ตามที่อยู่ใน YouTube น่ะถ้าเกิดเรามี basic ที่ดีนะครับ พวกเรื่องของสเกลเข้าใจวิธีการจัดเรียงต่างๆนะครับ คือ YouTube มันเป็นแหล่งข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้ามัน เราไม่เข้าใจในเรื่อง basic ตรงนี้ นะครับ มันจะเอาไปต่อยอดได้ยาก เพราะว่าผมมั่นใจว่าถ้าคนที่ไม่เคยมี basic เลยเนี่ย คุณก็จะฝึกลูกเนี่ย วนอยู่อย่างเงี้ย วนอยู่อย่างเงี้ย โดยที่ไม่ได้เข้าใจว่ามันถูกสร้างมาจากอะไร คุณจะจำแค่ช่องที่เขาเล่นนะครับ แล้วก็รู้ว่ามันเป็นคอร์ด E minor นะครับ มันก็จะเล่นอยู่แค่รูปแบบนี้ ไม่สามารถที่จะนำไปต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ให้เป็นลูกของตัวเราเองนะครับ ให้มันมีสีสันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันคือการที่เรา ใช้ basic ที่เราเรียนรู้เนี่ยมาแยกย่อยวิเคราะห์ว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมันคือการเล่นอะไรบ้างนะครับ แล้วเราสามารถที่จะดัดแปลงหรือ apply อะไร ดัดแปลงหรือประยุกต์อ่ะให้มาเป็นตัวของเราเองนะครับ แล้วลองเล่นกับ backing track หลายๆแบบดูนะครับ ผมลองเล่นกับ backing track อื่นดูบ้างสัก 2-3 อันนะครับE minor ตัวนี้ลองดูนะครับ มันยังช้าอยู่นะ ballad เนี่ย คือ backing track ช้าบางทีเราอาจจะต้องเล่นเร็วหน่อย ประมาณนี้เดี๋ยวลองเล่นกับ backing track ที่เร็วหน่อยก็ได้นะครับ E minor backing track เป็นร็อกแล้วกันร็อกนะฮะ Hard Rock on E minor เนี่ย ประมาณนี้ โอเค ก็คือพูดง่ายว่าถ้าสนใจที่จะอยาก ศึกษาเรื่อง basic เนี่ยผมมีคอร์สสอนอยู่นะครับคอร์สสอน ในเรื่อง basic ต่างๆสเกลต่างๆวิธีการจัดเรียงต่างๆซึ่งพอเราเรียนรู้แล้วเนี่ยพอเรามาศึกษาในเรื่องของ YouTube ผมมั่นใจเลยว่าเราจะสามารถมองเห็นในเรื่องของวิธีการที่เขาสร้าง lick ขึ้นมาแล้วก็นำไปประยุกต์ได้นั่นคือสิ่งที่ เราควรจะทำให้ได้นะครับก็คือการ แกะนะครับศึกษาแกะเข้าใจเรื่อง timing นะครับแล้วก็วิเคราะห์เพื่อที่จะดัดแปลงมันออกมาให้เป็นตัวเราเองแล้วก็สร้างลูกใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับผมยังไงก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจเรียนสามารถติดต่อมาทางลิงก์ที่ผมคอมเมนต์ไว้นะครับในเพจนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูนะครับผมลาไปก่อนครับผมอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้ครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ